สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี
ทางค่าย SYM นะครับก็ได้ทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการในไต้หวันนะครับกับรุ่น MMBCU 158 นะครับสกูตเตอร์ชื่อแปลกที่มีงานออกแบบเฉพาะตัว ได้รับแรงบันดาลใจมาจากงูแมมบ้านะครับนั่นเองซึ่งเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงจากทวีปแอฟริกา โดยจะเป็นโมเดลรุ่นแรกในการเปิดซีรีส์ใหม่ที่เป็นลายย่อยของรถแนวทาง Maxi Scooter ของทางค่ายอีกด้วยครับ ซึ่งที่มาของชื่อ MMBCU นั้นนะครับ จะเป็นการนำเอาคำทั้ง 3 คำนะครับ มาผสมกันประกอบด้วย MMB ซึ่งจะหมายถึงงูแมมบ้านะครับ C จะย่อมาจาก crossover และ U ที่ย่อมาจาก Unique ซึ่งเจ้าโมเดล MMBCU จะเป็นผลิตภัณฑ์แรกใน line-up ใหม่จากซีรีส์ CU หรือว่า Crossover Unique ที่ทางบริษัทเปิดเป็นอีกกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับผู้บริโภคนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าแรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับ ก็สามารถมองเห็นได้จากรูปลักษณ์ที่ดูเหมือนหัวงู อีกทั้งด้วยการออกแบบตัว fairing ที่จะมีลูกเล่นของการอัดขึ้นรูปนะครับ ให้มีลักษณะคล้ายกับเกล็ดของงู และมีการใช้สีที่มีความเหลือบและเปลี่ยนจากสีเดิมเมื่อถูกกระทบกับแสง ซึ่งเหมือนกับสีของเจ้างูแมมบ้านั่นเอง จุดเด่นจะอยู่ที่ไฟหน้าครับ ที่ทางผู้ผลิตได้เลือกออกแบบชุดไฟแนวตั้งแบบโคมเดี่ยว โดยมีชุดไฟ DRL แบบ LED ขนาบข้าง พร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวที่โฉบเฉี่ยว และก็ทำให้ตัวรถดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น ขุมกำลังของตัวรถนะครับ จะมาในเครื่องยนต์ขนาด 158 cc 1 สูบ 4 จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ โครงสร้างจะเป็นแบบ Double Cradle ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ Telescopic นะครับ แต่ว่าจุดเด่นที่ค่อนข้างจะน่าสนใจก็คือชุดกันสะเทือนหลังครับจะเป็นแบบ monoshock หรือว่าแบบเดี่ยวนั่นเอง เพราะว่าปกติแล้วรถในแนวนี้นะครับส่วนมากจะเป็นแบบโช้คหลังคู่นะครับ ล้อจะเป็นแบบล้อแม็กขนาด 13 นิ้วเท่ากันทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังครับ ฟีเจอร์ตัวรถจะมาพร้อมกับ LED รอบคันนะครับ หน้าจอแสดงผล LCD ดิจิตอลเต็มรูปแบบมีช่องเสียบ ชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องเก็บของใต้เบาะขนาด 28 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ มี ABS ทั้งหน้าและหลังนะครับ จากของ Bosch เลยทีเดียว แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของตัวรถก็คือระบบ traction control นะครับที่มีมาให้ ราคาขายในไต้หวันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 103,900 กว่าบาทด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่อาจจะดูสูงไปนิดหนึ่ง แต่ว่าโครงสร้างราคาของไต้หวันเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสูงกว่าที่อื่นๆอยู่แล้วนั่นเองครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี